ก็หนีไม่พ้นเลยครับท่านผู้ชม เอาเลยครับ เธอพยายามหนี เลยครับ
องค์หญิงไหมคะ องค์หญิงตัวอะไรไม่รู้องค์หญิงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอะตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
คิดว่าตรงนี้ปลอดภัยครับเด็ก
ไปไหมคะเหนื่อยก็เหนื่อยอุ้ย
สงสัยหนีไม่พ้นแล้ว
เป็นนกยักษ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เก๋
ก็นั่นสิหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวด้วยอะ
นะตายแล้ว ใช่ใช่
และแล้ว
ก่อน
มับเฮ้ยโอ้โห ถ้าเป็นมวยก็มวยเข่าครับ
ล็อกไว้ก่อน
เป็นไปได้ยังไง
ปล่อยสิ
หญิง
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
องหญิง
ตัวอะไรช่วยหญิงด้วย
ตายแล้วองหญิง องหญิงขี่ผีเสื้อ
ผิดนะไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ผีเสื้อเขียวหญิงไปคะ ทำไงดีเนี่ยองหญิง
จะหนีหรือเปล่าล็อกไว้ก่อน
ปล่อยสิ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้หญิงทำไงดีอ่ะ
ช่วยหญิงด้วยสิ
โอ้ หม่อมฉันก็กลัว
นี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะมีปีกด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่ไปค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันช่วยเองไปข้าวหญิงอยู่เฉยๆไม่ได้ออกมามามาเร็วๆนะ
อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งบอกว่าอย่ายุ่งไง
เอ๊ะพูดไม่ฟังหรือไง ออกมา
แล้วแต่เอาออกก็ได้
เฮ้ย
เอาออกไง
หืม อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเหม็นอย่างนี้เนี่ยเหม็นเน่ามากเลยอ่ะเหม็นอะไรเนี่ย อุ้ย
เหม็นถุงเท้าพี่มั้ง
เหม็นมือหนูเนี่ย
<laughs>
ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
อาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
แหม
วันวาเลนไทน์นี่หรอ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องมาคุยด้วย แหมน่าอิจฉาองค์หญิงจัง ถ้าเกิดผีเสื้อ มาขี่เราแล้วก็ เราเนี้ยคงมีความสุขไม่น้อย ถ้าผีเสื้อมาขี่เราแล้วก็ เราเนี้ยจะบินไปบินไปบินไป ให้ไกลแสนไกลเลย ลองขี่ฉันบ้างไม่น่าสอนรามแล้วจะบอกว่าโอ้โห สวรรค์มีจริงๆนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ยิ่งโตยิ่งตอแหล
ปากดีสนใจไหมจ๊ะฟรีไม่คิดเงินด้วย
แถมข้าวสารก็ไม่เอาจ้ะ
ปึ๊บ
ขอบคุณมากเลย
รุนแรงมากเลยอ่ะ
นี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อ๋อฉันชื่อว่าสร้อยสแตนเลสจ้า
สร้อยสแตนเลสเหรอ นี่เหมือนนี่เลยอ่ะ
เหมือนอะไร
หน้ากากทุเรียนอ่ะ
โอ้รุนแรงมากเลยอ่ะ
หมายถึงกลิ่นนะเหมือน ทุเรียน
จะจับตำรวจจริงๆนะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆดุจังเลย แม่นางไม่ต้องกลัวข้าพเจ้านะ
พูดได้ด้วยเหรอ
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าเทวิน เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อพิมเทวาแห่งแผ่นดินโยนก เหตุที่ข้าพเจ้ามีคราบผีเสื้อทองมาสวมใส่แบบนี้ก็เพราะว่าเสด็จพ่อพิมเทวาได้สละราชบัลลังก์หลวงตามขัตติยราชประเพณีเพื่อคัดเลือกกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นปกครองแผ่นดินโยนก และผู้ที่ได้รับเลือกนั่นก็คือข้าพเจ้าเทวิน แต่จึงทำให้เทวันผู้เป็นน้องไม่พอใจ จึงก่อกบฏต่อแผ่นดินโยนก ทั้งเสด็จพ่อพิมเทวาเสด็จแม่และก็น้องสาวของเราเทวินต้องถูกทำร้ายแยกย้ายพลัดพรากจากกัน จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ข้าพเจ้าเทวินไม่สามารถรู้ได้ ส่วนตัวของเราเทวินนั้นได้รับบาดเจ็บ หลบหนีเข้าไปในถ้ำอาถรรพ์แห่งหนึ่ง เราไม่มีทางเลือกอื่น จึงคิดที่จะฆ่าตัวตายเพื่อหลบหนีปัญหา แต่แม่นางรู้หรือเปล่า ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้ บอกว่าข้าพเจ้าเทวินยังไม่ถึงคราวตาย จึงได้มอบคราบผีเสื้อทองให้เราได้สวมใส่ และบอกให้เราเทวิน บินมาทางทิศบุรพา จะได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริง เราบินมาก็ไกลมากแล้วด้วย จึงได้มาพบกับแม่นาง แม่นาง
ทำไมเหรอ
ถ้าหากว่าแม่นางไม่รังเกียจ จะอนุญาตให้เราเทวินพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ สักระยะหนึ่งจะได้หรือเปล่า
ได้สิ ฉันไม่รังเกียจหรอกจ้ะแต่ว่าเธอบินมาตั้งไกลแล้วเจอเนื้อคู่หรือยังล่ะ
ยังไม่เจอเลยอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าเรา
ทำไม
ทั้งคู่จะ ต้องเป็น
เป็น
ไอ้นั่นกันแน่เลย
โอ้ยโอ้ยเป็นไรอะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เป็นอะไรอะ
อะไรอะ
ลืมคิดไปเลยมัวแต่พูด
อะไรไอ้นั่น
ใช่เราต้องเป็นไอ้นี่กันแน่เลยเนื้องอกอ่ะ
เนื้อคู่
เนื้อคู่
ใช่ต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่ องค์หญิงไม่ใช่ไหมคะนี่
อะไร
เอามานี่สิ
อะไรเราคันไหมเนี่ย
ไม่คนนะไม่ใช่บุ้งนี่เธอ
ว่าไงจ๊ะ
แม้แต่หน่อยก็ได้นี่เธอเธอบินมาก็ถูกแล้วนะตอนเนี้ยนั่นคือของเธอ แล้ว
เธอเนี่ยนะเป็นเนื้อคู่ฉัน
ใช่นั่นเราต้องเป็นผัวเมียกัน
โอ้โหถ้างั้นฉันบวชพระอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อย่าบวชจ้ะอย่าบวชเลย
บวชรอบนี้ไม่สึกเลยดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้จ้ะบ้านจะโดนยึดอยู่แล้วจ้ะ
<laughs>
จะบวชจะบวชขอร้อง ไปดีกว่า
สรุปเธอไม่ใช่เนื้อคู่ฉันใช่ไหม
ไม่ใช่จะแย่เล่น
อ๋อแล้วไปถ้างั้นอยู่ต่อ
จ้าจ้าอยู่ต่อเถอะจ้าเอาหญิงไปคะหม่อมฉันทูลลาแล้วไปคะเห็นแล้วหม่อมฉันก็เปรี้ยวปากไปคะทูลลาไปคะ
ไปแล้วเหรอ
เธอก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ
อ๋อแต่งตัวเปรี้ยว